อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้พี่กิตพามาที่ร้าน ดี ไอ วาย ครับทุกคน มาดูรถเหล็ก RMZ นะครับ นี่ครับแพ็คสีเหลืองมาใหม่ครับทุกคน โอ้โห นี่ครับเนี่ยอย่างสวยเลยนี่ครับ โอ้นี่เอา Audi อาร์ แปด ครับทุกคน สีน้ำเงินสีแดงโคตรแจมโคตรแจมเออนะ ตรงนี้เขามาลงใหม่แล้วครับนะ โอ้โหแมคลาเรนคันนี้ก็แจมครับทุกคน อย่างสวยแต่ก่อน RMZ นี่เขาใส่ไว้ในกล่องใช่ไหมเขาขายแบบกล่องรอบนี้มาเป็นแบบแพ็คสั้นไหมก็สวยดีครับทุกคนอู้คอเวทคันนี้ก็สวยครับ แม่แจมนะออดี้แดงอีกคันหนึ่งเออหือแค่ห้าสิบเก้าบาททุกคนเนาะนี่เบนซ์ เอ เอ็ม จี สีเทาโคตรแจ่มโอ้โห มีหลายแบบให้เลือกนะ ไปหาจัดได้ครับที่ร้าน ดี ไอ วาย ใกล้บ้านนี่ซุปเปอร์ส้มก็ยังมีทุกคน โอ้โหโตโยต้าซุปเปอร์แม่แจมแจมมาเลือกดูเลยทุกคนนี่ครับนะหลายแบบหลายแบบเนี่ยขอลื้อดูหน่อย <laughs> โอ้โห นี่นะทุกคน โอ้โห คันไหนบ้างเนี่ย เท่ๆทั้งนั้นครับห้าสิบเก้าบาทแม่ขายงบน้อยเนี่ย ไปจัดได้ครับงาน RMZ ร้าน ดี ไอ วาย ครับทุกคน โอ้โห แจมทั้งนั้นน่าจัดน่าจัดนะ โอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย Ford จี ที โอ้ย Ford จี ที ก็มีทุกคนเนี่ยเนี่ยใครสาวก Ford จี ที มีหลายสีเฮ้ยแจมทั้งนั้น <laughs> นะ นี่ใครชอบงานราคาประหยัดก็มาที่ร้าน ดี ไอ วาย ทุกคนนะโอ้โหคันนี้นะซุปปราส้มโอ้โหซุปปราส้มฟาสเก้าทุกคนซุปปราส้มฟาสเก้าก็มีแค่ห้าสิบเก้าบาทนี่นี่ห้าสิบเก้าบาทซุปปราส้มของฟาสเก้าโอ้โหโตโยต้าซุปปรานะไปจัดงานอื่นก็ราคาหลายร้อยเลยล่ะครับทุกคนนะใครงบหน่อยมาจัดได้อยู่ร้าน ดี ไอ วาย ครับทุกคนเนาะห้าสิบเก้าบาทครับ RMZ City ครับเนี่ยโอ้แบ็กสั้นแบ็กสั้นโอ้ลื้อดูลื้อดูหน่อยมีอะไรอีกโอ้มีอะไรอีกไหมเนี่ยอือนะสวยสวยสวยโอ้โหนี่นี่นี่นิสสัน จี ที อาร์ คันสีแดงทุกคนนิสสัน จี ที อาร์ หรือว่า อาร์ สามสิบห้า ก็มีมาเลือกมาลื้อค้นดูครับนี่ครับอือพี่กิตจัดคันไหนเนี่ยสงสัยได้จัดคันนี้นะครับทุกคนซุปเปอร์ส้มเดอะฟาสนี่แหละครับแม่โคตรแจ่มไปลองดูหน่อยห้าสิบเก้าบาทอ่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ครับอ่าได้มาแล้วครับทุกคนห้าสิบเก้าบาทครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ